เมื่อถวายแล้วตัวเองนั้นปรารถนาอยากจะไปเกิดนี่พี่น้องเห็นบอก
อีกมุมหนึ่งของ องค์ปู่นะครับที่เราหันหน้ากล้องเข้าใส่กับที่
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าคนเราเนี่ย เลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นคนดีได้แต่หลักทางพุทธศาสนานี่บอกเลยว่า
ดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เริ่มใกล้ตกดินแล้ว เนี่ยครับเป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ้ามองจากตรงจุดนี้นะครับ
เลือกเกิดก็ได้ เลือกที่จะเป็นคนดีก็ได้
ก็คือมองมองจากตรงจุดนี้มันจะเป็นถนนด้านหน้าอยู่ด้านหน้านะครับ
เห็นบอกคือลุงพลเนี่ยเลือกที่จะสร้างพญานาคก็ทำได้ นะครับผู้ใดพระเจ้าพิมพิสารโอ้พระอยากเกิดอยู่น้ำโพเวสสุวรรณเด้พระอยากไปเกิดเป็นยักษ์เด้คอยเฮ็ดบุญถวายดินให้พระพุทธเจ้า
เป็น เป็นอีกมุมหนึ่ง เนี่ยครับ เป็นเต็มเต็ม
ตั้งร้อยไร่สุดท้ายพระเจ้าพิมพิสารก็ได้ไปเกิดเป็นตระกูลยักษ์ชื่อว่าชนวนพยักษ์นี่ชัดเจนเลยในพระไตรปิฎกก็มีแปลว่าคนเรานั้นเลือกเกิดก็ได้เลือกที่จะเป็นคนดีก็ได้พี่น้อง ขึ้นอยู่กับความสมัครจิตสมัครใจของเรา เพราะฉะนั้นในนี้เด้อบอลแผ่นเงินแผ่นทองของเฮาพี่น้อง ให้พี่น้องมาบรรจุไว้เด้อ คือผมเบาแล้วเนาะ
เด่นสง่ามากเลยนะครับใครผ่านไปผ่านมานี่แบบ
บรรจุแผ่นเงินท่านจะได้โด่งดัง
สุดยอดมากเลย
บรรจุแผ่นทองจะได้เป็นจอมขมังเวท จอมขมังเวทนี่ก็อย่าเข้าใจผิดโอ้เป็นอย่างเนาะจอมขมังเวทนี่เป็น
เป็นความ เป็นรูปเต็มตัวขององค์พ่อปู่นะครับ
บางคนอาจจะคิดไปเป็นปอบเป็นหยังประมาณนั้นเด้อ
นะครับ แล้วก็จะมีจะเป็น
<laughs> อย่าคิดไปแบบนั้นจอมขมังเวทนี่หมายถึงคนที่มีบุญพิเศษพี่น้อง
ที่ประลัมพิธีนะครับตรงจุดนู้นนะครับ ไม่กล้าเดินเข้าไปอาย
คนมีบุญพิเศษอย่างเช่นอย่าให้บาปให้กรรมเนาะ
ก็รู้สึกว่าคนก็มาร่วมงานค่อนข้าง
บอกผิดถึง
หน้าตาเลยทีเดียวเลยนะครับเนี่ยครับ
องค์ในหลวงสมัยก่อนรัชกาลที่เก้านี่ ผลเทียมท่านทำตอนไหนก็ตกตอนนั้นพี่น้องและปัจจุบันนี้มีใครทำได้เหมือนในหลวงไหม
เนี่ยครับ ให้ได้ชมกันแบบเต็มๆอิ่มเลยนะครับ เนี่ยครับองค์พ่อปู่นะครับ
เหมือนในหลวงรัชกาลที่เก้านะบุญ
ให้ชมกันแบบเต็มๆอิ่มเลย
ล้วนๆนะพี่น้องบุญล้วนๆนั่นนะท่านอธิษฐานจิตอย่าคิดว่าวิทยาศาสตร์อย่างเดียวถ้าวิทยาศาสตร์อย่างเดียวประเทศสหรัฐเขาเฮ็ดได้เรียบร้อยแล้วประเทศคูเวตอิสราเอลประเทศ รัสเซียเขาเฮ็ดได้เรียบร้อยแล้วคณะวิทยาศาสตร์ปานนั่นนะนี่คือบุญอันนี้คือจอมขมังมาจากบุญจากกุศลพี่น้อง
นะครับ เป็นความ
อ่านี่แหละจะว่าบุญมันบ่มีไผกันแจกมันบ่มีแหกออกได้
อลังการความยิ่งใหญ่อลังการที่ สักครั้งหนึ่งต้องมานะครับต้องมาดูต้องมากราบนมัสการนะครับ
อ่าก็คือไม่ภาคกลางคนบอกคือว่าเฮากินข้าวไผกินไผกระเทียม
องค์พ่อปู่ปาริจิตนะครับ
อ่ามันบ่ไปอิ่มท้องคนเพิ่นผู้บ่กินเนาะอ่าพี่น้องสิต่อ
องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับผม
อันนั้นก็ให้เฝ้าต่อไว้ไว้
เดี๋ยวเราเข้าไป
อ่าเมื่อเมื่อนี้คือผมเว้าแหละ
ไปดูบรรยากาศ
อ่าสิบปี
ด้านในกันต่อนะครับ
อ่ามีเทื่อเดียวอ่าร้อยคนมี
ครับสำหรับบริเวณตรงจุดนี้ก็จะเป็นลานดอกไม้นะครับเป็นอาจจะเป็นคล้ายๆกับสวนเขาเรียกว่าอะไรนะสวน
บารมีเหมือนลุงพลนี่ อ่ามีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย อ่าป่าหนาอ่าท่านก็มนป่าสนท่านก็พา
สาธารณะ ก็ได้นะครับก็คือเรานั่งหย่อนใจตรงจุดนี้แล้วก็เราสามารถหันหน้า
ป่าขี้ตนตันหนา มนมาจนได้พี่น้องเห็นบ่
เข้ามององค์ปู่ได้นะครับ
อ่าคนเฮ็ดเนี่ยผ่านหมดอุปสรรค
นะครับ บรรยากาศถือว่าโอ้โห
หนักหนาสาหัสสาการลุงพลจึงมายืนหยัดจุดนี้ได้
ก็ก็ดีใจที่ได้มานะครับก็มีความรู้สึกว่าเออ ดีใจที่ได้มาร่วมงานในวันนี้
ผ่านอุปสรรคร้อยอย่างผ่านไปหมด
ถึงอาจจะมาช้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่ ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ายังยังถือว่ายังได้มาร่วมงานอยู่นะครับ
คือเพิ่นเว้าแหละ ตี มีดนะคันเฮาบ่ตีนะมันก็บ่คม นมคันเฮาบ่กินก็บ่จักบ่หวานเพิ่นบอกอันนี้ก็คือกันแหละ
นะครับให้ดูบรรยากาศกันแบบชัดๆไปเลย
เนาะ เข็มนะเฮาฝนแหละมันของสีคมมีดเฮาตีเนี่ยคือลุงพลเนี่ยเจอมาหมดเรื่องแบบใดวันนี้ถามว่าลุงพลกับป้าแต๋นว่าหอบเงินหอบของมีค่า
เราเจอกลุ่มยูทูบเบอร์ด้วยครับที่เป็น
ไปให้วัดนั่นวัดนี่
น่าจะเป็นพี่เชฟยันนะครับพี่เชฟยันพี่ก๊อกก๊อกนิว
ไปสร้างคุณงามความดีอยู่บนหันบนนี่
แล้วก็น่าจะเป็น อีกช่องผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าไม่กล้าซูมเข้าไปไม่อยาก
โอ้ยจังว่ากลางคืนบ่ได้หลับฝันกลางวันบ่ได้หลับไหล
เจอ เพื่อนนะครับอายเพื่อน นะครับ
ลุงพลเนี่ยเอาใจใส่คือวันนี้คือกันเห็นบอก
ก็ถือว่าบรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะครับ
เอฟ ซี มาผมกินข้าวอิ่มไปเป็นสิบคำ
เนี่ยครับเชฟยันครับเห็นไหมครับ พี่เชฟยัน
เลี้ยวเสียลุงย่างลุกไปบ่ได้จะน้อยผู้นั้นก็มา
นะครับ แกเดินเข้ามาแล้ว แต่เราไม่เข้าไปทักทายดีกว่าอาย
จะน้อยผู้นี้ก็มาลุงขอถ่ายรูปแน่บางเทื่อก็ได้จับมือลุงก็มีความสุขแล้ว
ครับบรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะครับบรรยากาศใน
ได้ยืนข้างลุงก็มีความสุขนี่
งานนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับนะครับ
ลุง ลุงก็จะเห็นอะไรจะกินข้าวก็กินไม่ได้กินมีคนยื่นขนมให้ใส่ลุงก็กินยับยับยับอยู่ในหันแหละ
ใคร ไม่ได้มานี่ถือว่า พลาดอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับ
อิ่มท่ายืนเลย
นะครับ เป็นบรรยากาศที่สุดยอดจริง
แต่เฮาเนี่ยอิ่มท่านั่งแต่ลุงพลนะอิ่มท่ายืนพี่น้องว่าแต่
ๆ นะครับเดี๋ยวซูมเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูแบบ
ว่าลุงพลเนี่ยลำบากจังไดพี่น้อง
งามๆเลยนะครับ
ความลำบากของลุงพลเนี่ย
นะครับ นะครับ แล้วก็
พ่อแม่นธรรมดาได้จังหวะนี่นะนักสร้างบารมีมันทุกข์แบบนี้แหละมันลำบากแบบนี้แหละ
เดี๋ยวให้ดูให้ดูบรรยากาศที่แบบสุดๆเลยนะครับเราไปดูตรงที่
เรื่องบุญก็คือกัน
เป็นพานบวงสรวงนะครับเนาะครับ
ที่ผมยกให้พี่น้องฟังว่า
อ่าเป็นพานบวงสรวงนะครับ
ผู้มีบุญน่ะเอิ้นฝนกะมาเอิ้นเทวดาเพิ่นกะซอยเพิ่นบอกอยากกินลาบก้อยกะลอยมาใส่ถ้วยอยากกินกล้วยกะตกจากเครือเพิ่นว่า
นี่ นะครับ บรรยากาศสุดยอดมากครับผม